สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ Star Master จตุรงค์เกิดรัตน์ครับ วันนี้โอ้ฟังทุกท่านนะวิทยากรวันนี้สุดยอดมากๆนะครับ ครับ ผมก็มาตั้งใจมาแบ่งปันมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็ฝนตกซะถล่มเลยนะครับ แต่หยุดผมไม่ได้ครับ เพราะที่นี่คือที่แห่งความสำเร็จครับ ทุกท่านที่นั่งอยู่นี่อยากประสบความสำเร็จไหมครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะให้เคล็ดลับความสำเร็จ กับคำว่าอะโทมี่บางคนรู้สึกว่ามันคือขายตรง บางคนรู้สึกว่ามันคือบริษัทเครือข่าย บางคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่าเบื่อ มันเป็นเรื่องยาก มันเป็นเรื่องที่ ทำไมฉันต้องมาอยู่ตรงนี้ แต่ผมจะบอกคุณว่าคุณอยู่ถูกที่สำหรับผมอะโทมี่คือโอกาส แต่ไม่ใช่โอกาสที่จะได้รายได้พิเศษเท่านั้นครับ แต่มันคือโอกาสของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเรา เราจะได้ยินคำว่าสำเร็จครับทุกคน การที่ท่านมานั่งอยู่ตรงนี้ ท่านต้องฟังแล้วก็คิดครับว่าอะโทมี่เนี่ยเรียกว่าโอกาสหรือเปล่า หลายท่านมานั่งครับ นั่งเพื่อจับผิด ผมบอกมันไม่มีประโยชน์ นะครับ จับผิดไปแล้วได้อะไรครับ กลับไปก็คือก็แค่นั้น แต่ผมอยากให้ทุกท่านใช้เวลาถึงแม้ว่าเมื่อกี้ก่อนหน้ามาจับผิดมาตลอด10 นาทีกับผมฟังดีๆครับ ผมเรียกสิ่งนี้ว่าโอกาส ผมเองทำธุรกิจขายรถมา 30 ปี ทุกรูปแบบรถนำเข้าซ่อมเต็นท์ขายมือสองทุกอย่างเกี่ยวกับรถอะไรอะไรทำหมด สายการบินก็เคยทำมาครับ แต่ทำไมล่ะ อยู่ดีๆคนหนึ่งซึ่งไม่เคยทำเครือข่ายเหมือนกัน แต่กลับตั้งใจและฝากชีวิตกับ ไว้กับธุรกิจที่ชื่อว่าอะโทมี่ ผมไม่ได้มาทำเล่นๆ ผมประกาศบอกว่าผมทำธุรกิจเครือข่ายเป็นบริษัทแรก และเป็นบริษัทสุดท้าย และผมก็จะเป็น Imperial Master ให้ได้ด้วย การเป็น Imperial Master ทุกท่านได้ฟังแล้วครับ มันได้รับรางวัลเยอะมากๆครับ เฉพาะเงินสดที่ก่อนจะไปถึง Imperial Master รางวัลที่เวลาเราขึ้นตำแหน่งมัน 41,878,000 บาท เยอะไหมครับ เยอะครับ เยอะจนฟังไม่แน่ใจเลยใช่ไหมครับ 41 ล้านครับทุกคน ไม่รวมที่เราได้รายวันรายสัปดาห์รายเดือน คุณนึกออกไหมครับว่าทำไมผมถึงเรียกว่ามันคือเปลี่ยนชีวิต เราห้ามคิดว่าเราเป็นคนธรรมดาครับ โอกาสของอะโทมี่เหมาะกับทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไร เรียนมาน้อยมากแค่ไหน มีเงินไม่มีเงิน ประสบการณ์มีไม่มีไม่สำคัญเลย เพราะที่นี่เรามีระบบที่ท่านสตาร์พี่ปุ้ยของเราเพิ่งพูดไปครับ เพราะฉะนั้น หน้าที่ความเก่งไม่ต้องครับ อ้าวแล้วมันคืออะไรความสำเร็จ มันคือว่าท่านเห็นสิ่งนี้เป็นโอกาสหรือเปล่า ถ้าเห็นเป็นโอกาส สิ่งที่ท่านต้องทำคือ ท่านเลือกหรือเปล่า ท่านตัดสินใจหรือเปล่า หรือมันปล่อยให้มันเป็นอากาศไปครับ ผมจะบอกว่าถ้าท่านฟังแล้ว รู้ว่าตัวที่ไม่มีค่าสมัคร ไม่มีรักษายอด ไม่มีความเสี่ยง ไม่มีภาระ แล้วยังไม่ต้องเก่งอีก แล้วท่านจะเอาโอกาสแบบไหนอีกอะครับ จะนั่งเฉยๆนอนเฉยๆแล้วเงินมันตกมาจากฟ้า มันไม่มี หลายท่านอยู่มา 20 30 40 50 60 70 80 90 วันนี้ผมได้คุยกับท่านอายุมากที่สุด 90 ครับ คุณแม่ของคุณซันมาอยู่ตรงไหนครับ90 ยกมือนะครับอ๋ออยู่นู่นนะครับ ท่านแข็งแรงมากๆ 90 ยังมาเชียร์ลูกอ่ะ ธุรกิจของเล่นไหมครับ ไม่ใช่นะครับทุกคน ทีนี้การตัดสินใจของเราครับ มันมีผล ถ้าท่านถามผมว่ามายืนตรงนี้อยากได้อะไรจากผม การแบ่งปันประสบการณ์ว่าเคล็ดลับความสำเร็จคืออะไร ผมบอกว่า ง่ายมาก อยากสำเร็จใช่ไหมอยากสำเร็จไหมครับ อยากสำเร็จยกมือ ยกช้าน่าจะรวยช้าเอาใหม่เอามือลง อยากสำเร็จยกมือ มันอย่างนี้ดิ ต้องคิดอีกบางคนอยากสำเร็จยกมือ ยกเปล่าวะต้องปรึกษาเหรอจะสำเร็จยังต้องปรึกษาคนอื่น ผมให้เคล็ดลับง่ายนิดเดียวครับ อยากสำเร็จ ตัดสินใจสำเร็จเลย คำนี้ฟังไม่เข้าใจ เคล็ดลับฟังดีๆครับเดี๋ยวจะอธิบายอยากสำเร็จต้องตัดสินใจสำเร็จเลย อยากเรียนจบปริญญาตรีเรียนไปก่อน มันจะรอดไม่รอดไม่รู้อย่างนั้นเหรอ หรือว่าเรียนแล้วก็ต้องจะเรียนให้จบแล้วก็ได้ปริญญา จะเปิดร้านเจ๊งไม่เจ๊งช่างมัน ทำไปก่อนอย่างนั้นหรือเปล่าครับ หรือว่าเปิดแล้วมีความหวังเต็มเปี่ยมว่าร้านฉันจะต้องประสบความสำเร็จ คิดดูดีๆแต่ทำไมธุรกิจที่ดีแบบนี้เป็นโอกาสแบบนี้ความเสี่ยงไม่มี เรากลับไม่ให้ค่ามัน ท่านอาจจะไม่กล้าคิดครับเวลาเราพูดถึงรายได้หลักแสนรายได้หลักล้านมันเยอะไหมครับ เยอะครับ แต่โทษทีครับถ้าคุณยืนหยัด และไม่เลิกนะครับ วันหนึ่งคุณจะได้เป็น Imperial Master ธุรกิจนี้ถูกสร้างไว้แบบนั้นครับ ทำไมล่ะครับ มันไม่จำกัดชั้นลึกไง คุณไม่เก่งแต่ถ้าคุณยืนหยัดสองคนที่สายฝนบอก นพศรตูตานะ บอก จะเจอไหมครับ ถ้าคุณตัดสินใจคุณจะเจอครับ เพราะความบ้าคุณจะเป็นแบบผม3 คนหรือวิทยากรทั้งหมด คุณเข้าใจไหม ผมพูดบอกผมจะเป็น Imperial คุณเชื่อไหม ทำไมเชื่อผมเพิ่ง Star อีกไกลนะกว่าจะ Imperial แต่ผมตัดสินใจว่าผมจะสำเร็จ เพราะตัดสินใจอย่างนี้จะมีคนบางคนเชื่อในการตัดสินใจของผม ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากสำเร็จ การตัดสินใจของคุณครับ โคตรสำคัญ เพราะถ้าคุณตัดสินใจแปลว่าคุณจะทำให้จบเกมนี้ใช่ไม่ใช่ หรือจะเล่นเผื่อฟุก เผื่อรอดเผื่อสำเร็จ ใช่หรือเปล่า มันต้องสำเร็จอย่างเดียว อย่าหาแต่ข้ออ้าง ฉันทำไม่ได้หรอกฉันเพื่อนน้อยไม่มีเงินไม่มีเวลาไม่มีเวลาก็มาทำนี่จะได้มีเวลา ไม่มีเงินทำจะได้มีเงิน ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ บางคนนั่งยอมรับชะตากรรม ทำไมอ่ะ โอกาสแบบอะโทมี่หาง่ายเหรอครับ คุณคิดมันจะผ่านเข้ามาในชีวิตอีกไหม ตั้งสติดีๆครับ เราไม่มีขายของเราไม่มีขายฝันเราขายชีวิตจริงครับได้เงินได้จริงๆไหม วันอังคารมันเข้าบัญชีครับ วันที่7กับ22มันเข้าบัญชี เงิน40ล้านมันเข้าบัญชีครับ ทุกคน สำคัญคือชีวิตเราต้องการอะไร คนที่ผมเห็นว่าล้มเหลวอ่ะ เขาลิขิตตัวเองไว้ครับว่าหน้าอย่างฉันล้ม หน้าอย่างฉันต้องปกป้องตัวเองด้วยการหาข้ออ้างฉันจะได้ไม่ผิด แต่อะโทมี่ผลิตคนธรรมดาให้เป็นผู้ประสบความสำเร็จแล้วทำไมคนนั้นไม่ใช่เราล่ะครับ มันเป็นเราได้ไหม ธุรกิจที่ง่ายๆเรื่องยากๆทำหมดแล้วครับอะโทมี่ทำหาสินค้าดีๆถูกๆมาใช้มาขายยากไหมครับ ยากครับ อะโทมี่ทำเสร็จหมดแล้ว ทำระบบบัญชีทำการเงินทำขออนุญาตนู่นนี่นั่นทำให้หมดแล้วครับ จะหาโอกาสแบบนี้ที่ไหนล่ะครับ ที่เหลือเราคืออะไรครับ ตัดสินใจแล้วต้องทำอะไรสองข้อ ใช้สินค้าใช้เพื่ออะไรใช้เป็นตัวอย่างใช้ให้มันหน้ามันเปลี่ยน ใช้สุขภาพมันดี ใช้เพื่อเปลี่ยนชีวิตเราครับ ใช้เสร็จแล้วเนี่ย คุณเชื่อให้สุด สปอนเซอร์คุณทุกคนน่ะไม่ได้อยากได้ PV จากคุณหรอกครับ มันได้แล้วมันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตเขา คุณมาซื้อของ 300,000 300,000 PV ผมได้ 2,000 บาท ใช่มันได้เงินแต่ 2,000 บาทเปลี่ยนชีวิตใครคนหนึ่งไหม อย่างมากก็ไปต่อได้ แต่เขาอยากให้คุณประสบความสำเร็จครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำสองข้อครับใช้สินค้าเพื่อให้รู้และให้ประจักษ์และมีความเชื่ออย่างแข็งแรงว่าอะโทมี่มีกุญแจสำคัญคือ ของดีและถูก ถ้าไม่ใช้อย่าทำครับ เลิกไปเลยครับ ไม่สำเร็จหรอก เพราะคุณจะโกหกเขา ข้อที่สอง ใช้สินค้าแล้วต้องเรียนรู้ครับ คุณต้องเก่งขึ้นองค์กรคุณจะใหญ่ขึ้นครับ คุณจะรู้เท่าเดิมไม่ได้ แต่ไม่ต้องกลัวฉันอย่างนี้จะเก่งคุณต้องคิดว่าคุณจะเก่ง อยากเป็นอะไรอยากสำเร็จอะไรในชีวิตนะครับไม่ว่าอะโทมี่หรือเรื่องอะไรจงเชื่อว่าคุณจะได้อย่างนั้นครับ และคุณจะสำเร็จทุกอย่าง เพราะเมื่อคุณจะไปอยู่ตรงนั้นเหมือนผมจะมาอยู่นครศรี เมื่อผมตัดสินใจว่าผมจะมานครศรีธรรมราช วันเวลาชัดเจนผมหาวิธีการเข้าใจไหม ว่าผมจะมาด้วยวิธีไหนเพราะนั้นถ้าคุณอยากเป็นผู้ประสบความสำเร็จตัดสินใจสำเร็จแล้วหาวิธีการนั่งเฉยๆก็ไม่ได้ วิธีการหาจากไหนครับใช้สินค้าแล้วก็เรียนรู้ครับ แค่นั้นครับทุกคน จะเรียนเพื่อจะไปสอนคนอื่นมันยากอย่าครับเอาตัวเองเข้ามานั่งในนี้แล้วก็เอาเพื่อนมานั่งในนี้ครับ อย่าไปนั่งอยู่กับสิ่งที่ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ไม่สำเร็จครับ คนที่ไม่สำเร็จเพราะเขาอยู่กับความทำไม่ได้ครับจำไว้ ได้อย่างเดียวสำเร็จอย่างเดียว และไปเอาความเป็น Imperial มาใส่ในตัวคุณ คนใต้คนจริงใช่ไหมครับ อย่ายอมแพ้ไปเอาความฝันของคุณมาให้ได้ทุกข้อทุกสิ่งครับโชคดีครับสวัสดีครับ